ออก 6 วินาที ตามเสียงเพลง ไม่มีกลั้นหายใจ การหายใจแบบนี้จะช่วยปรับคลื่นหัวใจกับคลื่นสมองให้ซิงค์กัน
ก็ อีกคู่หนึ่งนะครับเป็น CJ นะเพื่อนๆ
ร่างกายก็จะรับรู้กับความเครียดได้ดีขึ้น ผ่อนคลายได้ง่ายขึ้น
อันนี้ Condition ก็ ผมจะได้นำเสนอ
part 2 เป็นการฝึกหายใจให้ลึกถึงท้องล่าง
MAM Strategy ให้เพื่อนๆนะครับ
โดยใช้การรับรู้ความรู้สึกทีละส่วน
MAM Strategy เนี่ย
ไล่จากจมูกลงไป
ก็คือ Momentum and Multi Time Frame นะครับ
หายใจลึกๆและยาวขึ้น
กลยุทธ์ที่ผมใช้ก็คือ
ร่างกายจะเริ่มผ่อนคลายและสร้างพลังงานจากภายใน
เทรด Setup เป็น Momentum และก็ Multi Time Frame นะครับ โดยที่เราใช้
เริ่ม part แรกด้วยการนั่ง ให้สบาย
Higher Time Frame Middle Time Frame แล้วก็
ปล่อยสายตาให้คลายลง
Lower Time Frame นะครับ
ตาลงเบาๆดึงกระหม่อม
อันนี้อย่างเราดูเนี่ยนะครับ
เก็บคาง
MAM Strategy เนี่ยสามารถเทรดได้ทั้ง
เกร็งไหล่ ศอก
ตามเทรนและสวนเทรนแล้วก็ตลาด
ตากว้าง
sideway นะครับ
หลังเต็ม
ซึ่งกลยุทธ์นี้ก็
คลายเอว
เมื่อกี้ได้นำเสนอคู่
คลายสะโพก
EG
หายใจเข้าออกทางจมูก
ไปนะครับก็คือเงินยูโรกับปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ
ปล่อยให้ร่างกายหายใจตามธรรมชาติสบาย
แล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นคู่ CJ นะครับ
ทิ้งสิ่งที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้ไป
คู่ CJ เนี่ยจะเป็น
ทิ้งความคิดที่วุ่นวายไป
คู่ CAD นะครับแคนาดา
อยู่กับความรู้สึกในร่างกาย
กับ Japan นะครับ
ที่กำลังนั่งหายใจ
ซึ่ง เราจะดู ใน โมเมนตัมก่อนนะครับว่ามี regular di hidden di หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ จาก ที่เราดูเนี่ยนะครับ
นับลมหายใจให้ตามเสียงจังหวะ
ถ้าเป็นเทรนใหญ่นะครับจะเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับ
หายใจออก
อย่างผมดู day นะครับดู day ดู day ดู week ก็เพิ่งมีการ
หายใจเข้า
break เส้น EMA 26 ของ time frame week นะครับแล้วก็
ออก
time frame day ก็
หายใจให้ต่อเนื่อง
มีการ break เส้น
ไม่กลั้นหายใจ
EMA 100 แล้วก็ 200 ลงมานะครับ
เข้า
ซึ่งพอมันมีการ break ลงมาเนี่ยนะครับ ก็
ออก
มีโอกาสที่จะเป็นการกลับตัว จากเทรนขาขึ้นครั้งใหญ่กลายเป็นเทรนขาลงได้
เข้า
แล้วคราวนี้ก็มันมีการ pull back ขึ้นมาเห็นไหมครับ
ออก
มีการ pull back ขึ้นมา คราวนี้ก็เราจะมาดู condition นะครับว่าในเมื่อเทรนที่
หายใจต่อไปเรื่อยๆตามเสียงจังหวะ
เป็นเทรนขาขึ้นหลักมาอย่างยาวนานถูกทำลายนะครับ เป็น CHO CHoCH นะครับทำ CHoCH หลายหลายจุดก็หลักแล้วก็ พอทำ CHoCH เสร็จปุ๊บก็มีการย่อนะครับ มีการเด้ง sell นะครับ แล้วคราวนี้ก็มาถึงตรงนี้พอเราดู time frame day ปุ๊บนะครับ ถ้า week เป็นขาลงแล้ว time frame day เป็นแท่งเทียนสีเขียวเนี่ย มันเป็นจุดที่น่าสนใจที่เราจะทำการ sell ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น time frame week เป็นขาขึ้น แล้วนะครับ แท่งเทียนเป็นสีแดงในฝั่งขาลงเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะทำ buy ได้สำเร็จได้ง่ายนะครับ อันนี้เข้าเกณฑ์คราวนี้ผมก็จะไปดูใน ส่วนของ condition อื่นๆนะครับซึ่ง condition หลักๆก็คือเรื่องของเทรนอันนี้
เมื่อไหร่ที่รู้ตัวว่ากำลังคิด ให้ปล่อยความคิดไป แล้วกลับมาอยู่กับเสียงเพลง
week นะครับเป็นเทรนขาลงนะครับ คราวนี้ day เป็นแท่งเทียนสีเขียวเป็นขาขึ้น ผมก็ ดูว่า อ๋อ ถ้า higher time frame เนี่ยเป็น week นะครับ day เป็น middle เนี่ย แล้ว low อ่ะ low ก็จะเป็น H4 H1 30 อย่างนี้นะครับ M30 คราวนี้ผมก็จะไปดูว่า time frame ที่เป็น lower time frame ใน time frame 4 ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างนะครับ time frame 4 ชั่วโมงก็ เป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลง คราวนี้ก็ ทะลุเส้น EMA 100 200 ขึ้นไปนะครับ time frame 1 ชั่วโมงเป็นไงบ้าง พอทะลุขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นย่อยนะครับ หมายความว่ายังไง มีการเบรก ของ H1 ขึ้นไปนะครับ แล้วคราวนี้ก็เกิดเป็น divergence นะครับของ H4 นะครับ แล้วก็ H1 divergence ตรงนี้คือโมเมนตัมที่เราจะอาศัย ในการเทรดด้วยกลยุทธ์ MAM Strategy นี่แหละนะครับ ก็คือ H4 กับ H1 เนี่ยเกิด divergence ขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้ก็ทำให้ เกิดนะครับ การรู้ล่วงหน้าว่ามันจะมีการปรับตัวลง ตอนนี้ก็ มี PA นะครับของ Time Frame H1 นะครับ เกิดเป็นแท่งเทียนสีแดงก่อนหน้านั้นคือชั่วโมงที่แล้วนะครับ ประมาณ1ทุ่ม แล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ทุ่ม 49 นาที ก็จะเป็นแท่ง confirm นะครับ คราวนี้ถ้าเป็น นะครับโมเมนตัมของ time frame H4 H1 เนี่ยนะครับ ก็จะลงไปได้ถึง โอกาส ที่จะ ลงไปถึงแนวรับก่อนหน้านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ TP1 ส่วน TP2 นั้นเราก็จะไปดู
เลิกทิ้งเสียงเพลงได้
นะครับแนวรับถัดไป
กลับมาอยู่กับลมหายใจ
ซึ่งเราโอกาสที่จะสำเร็จเป็น TP1 นั้นสูงนะครับ
ปล่อยให้ร่างกายหายใจของมัน
ถ้าเรา
คลายความบังคับออกเรื่อยๆ
นะครับ เห็ น condition ก็คือเรื่องของเทรนนะครับ week เนี่ยเป็นขาลงนะครับ แล้วก็ middle time frame ปรับตัวขึ้นแล้ว
จะหายใจสั้น
lower time frame เนี่ยปรับขาลงแล้วเกิด divergence ขึ้นมาเนี่ย
ยาวก็ได้ หายใจตื้น
มันเข้าเงื่อนไขเรื่องของ
ลึกก็ได้
RSI นะครับ เข้า
รับรู้ตามที่มันเป็น
เงื่อนไขของ Sto แล้วเข้าเงื่อนไขของ PA price action อย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการเทรด
ปล่อยให้ร่างกายหายใจตามธรรมชาติ
โดยที่ นะครับ EP นั้นเพื่อนๆสามารถตั้งเป็น
ใช้การรับรู้เบาๆ
EP 1 EP
ผ่อนคลาย
2 ก็คือ
ไม่แข็งเกร็ง
entry price นะครับ จุดเข้านะครับ 1 2 ได้นะครับ เปิดออเดอร์คู่ได้ โดยที่นะครับมีเงื่อนไขสำคัญก็คือ TP นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่เห็น TP ตั้งแต่ 2R ขึ้นไปห้ามเทรดนะครับ อย่างตรงจุดนี้นะครับ SL จะอยู่ที่ ปลายไส้ของแท่งเทียนก่อนหน้า คือแท่งเทียนแท่งที่ 2 นับจากแท่งปัจจุบันไปนะครับเป็น SL
รับรู้ความรู้สึกที่ปลาย
ตรงจุดนี้นะครับ
รู้สึกได้แค่ไหนแค่นั้น ไม่ต้องพยายามเป็นอะไร
คราวนี้เราลองวัดดูนะครับว่า
รู้สึกให้ต่อเนื่อง
จุดที่ผมเข้าออเดอร์ไป SL ประมาณกี่จุด SL 286 จุด ก็เอาเผื่อไว้นิดหนึ่งสัก 320 จุดนะครับฉะนั้น TP 1 ก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ TP 1 อยู่ที่ประมาณ 2R นะครับ TP 2 ก็อยู่ที่ประมาณ 4R นะครับฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าอ๋อถ้า SL ของเราอยู่ที่ประมาณ 300ถึง320 จุดนะครับ เราเอาที่ปลายไส้เลยนะครับ ก็ SL จะอยู่ที่ประมาณ 300 จุดนะครับ อันนี้ก็เราจะได้ EP 1 TP จะเป็น 2R นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น EP 2 TP 2 ก็จะอยู่ที่ 4R นะครับ เราลุ้นให้ชน TP 1 ก่อน แล้วเราถึงจะตั้ง TSL ของ EP 2 นะครับ TSL เพื่อทำการล็อกกำไรไว้นะครับ เพราะว่าถ้าชน TP 1 ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆสบายใจได้เลยตามหลักจิตวิทยาก็คือเราจะนะครับหมดเรื่องของความเสี่ยงไปนะครับ เพราะว่าจะมีกำไรอยู่อย่างน้อย 1R แน่นอนในการเทรดแต่ละครั้งนะครับ แต่ละคู่ เพราะว่าถ้าเราเสียใน EP 2 เราก็จะเสียแค่ 1R ใช่ไหมครับ แต่เราได้มา 2R แล้วอย่างนี้นะครับ เป็นการล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการ 3R ก็พอไปชน 2R ปุ๊บ เพื่อนๆก็ใช้ TSL นะครับ Trailing Stop ไปล็อกกำไรไว้อีก 1R ก็มี 3R อยู่ในมือแล้วนะครับ ในการเทรด1คู่เราต้องนะครับเอากำไรไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าไม่ตั้ง TSL เลยก็ได้นะครับลุ้นให้มันไปชน TP 4 R เลยนะครับ ก็จะรวมเป็น2 order ก็จะกลายเป็น 6R นะครับ ถ้าเราเข้าใน time frame lower time frame นะครับ M30 H1 H4 เนี่ยเราก็ลุ้นได้ถึง 4R ถ้าไม่เห็น 2R ขึ้นไปนะครับ เราจะไม่ทำการเทรดโดยเด็ดขาดในคู่ไหนๆก็แล้วแต่ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการเทรด Forex นะครับ ถ้าเราเทรดแบบนักธุรกิจเนี่ยเราจะต้องมีการ management อย่างถูกต้องนะครับ อย่างเพื่อนๆจะเทรดนะครับ ถ้าด้วยต้นทุน 1,000 เหรียญเนี่ยเพื่อนๆเทรดได้ครั้งละไม่เกิน 2%นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเสี่ยงเยอะเพื่อนๆอาจจะเทรดครั้งละ 1% ถ้าเพื่อนๆเปิด 2 ไม้ก็คือไม้ละครึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆเทรด 2% อย่าง 1,000 เหรียญก็คือ 20 เหรียญ 20 เหรียญถ้าเพื่อนๆเปิด 1 ไม้ 10 เหรียญเนี่ยถ้ามัน300 จุดเนี่ยเพื่อนๆก็เอานะครับตัวเลข 10 เหรียญนะครับ หารด้วย 300 จุดนะครับ ถ้า SL 320 เพื่อนๆก็เอา 10 เหรียญเนี่ยหารด้วย 320 จุดนะครับ ก็จะได้ไม้ละนะครับ 0.03 lot size นะครับ นี่คือนะครับการ management นะครับ ก็คือเราจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ก็คือ 2R เป็นอย่างต่ำนะครับ ถ้าไม่ถึง 2R เราจะไม่เปิดออเดอร์นะครับในคู่นั้นๆ แล้ว management ของเรานะครับ Money Management Model ของเรา EP 1 ก็ 0.03 นะครับ EP 2 ก็ 0.03 แต่ TP 1 ก็คือ 2R TP 2 ก็คือ 4R นะครับ อันนี้ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ลองนำไปปรับใช้ว่าเงื่อนไขในการเทรด Forex ในแต่ละคู่นะครับ เราจะมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องของเทรนเรื่องของ Multi Time Frame เรื่องของ Momentum นะ SO นะครับ STO นะครับ Sto นะครับ RSI นะครับ Regular Die Hidden Die แล้วก็ PA นะครับ Price Action อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะดู Price Action ไปถึง M5 M30 M15 แล้วก็จึงทำการเทรดนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆลองพิจารณานะครับ ขอให้เพื่อนโชคดี สวัสดีครับ